คือในการลง dungeon นี้นะครับ สามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า Meteorite Dust สิบ ชิ้นเพื่อปรับความยากได้ อ่า โดยที่ dungeon ที่เราลงโดยที่เป็น default แบบตั้งต้นเลยอ่ะ มันคือความยากระดับหนึ่ง แต่เราสามารถจ่าย สิบ Meteorite Dust เพื่อปรับความยากได้ แบบ เฮ้ย ผมคุยกับ เอ็น พี ซี แล้ว อยากปรับเป็นระดับ สาม ระดับ ห้า ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากได้ความยากที่เท่าไหร่ อ่า โดยที่ความยากที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันมี benefit ซ้ำซ้อนกันอยู่ ก็คือ อย่างแรกเลยครับ อ่า แน่นอน ไอ้เรื่อง monster เก่งขึ้นถึกขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนั้นเราไม่พูดถึงนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันจะทบต้นทบดอก หมายความว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากความยากที่มากขึ้นต่อ monster หนึ่งตัวเพิ่มขึ้น และ step ถัดมา monster มีจำนวนปริมาณมากขึ้นกว่าเดิม หมายความว่าคุณจะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี สอง เด้งจากส่วนของ monster คือเปอร์ต่อหัวเพิ่มขึ้น และจำนวนหัวของ monster ต่อชั้นเพิ่มขึ้น อ่า และต่อที่สามก็คือโบนัส อี เอ็กซ์ พี ทุกๆห้าชั้นจะเพิ่มขึ้นในระดับความยากที่สูงขึ้นนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างแนะนำว่าถ้าลงไหวนะ ลงแบบความยากห้าไปเลย โบนัส อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มันเยอะและคุ้มจริงๆ เพราะมันคือโบนัส อี เอ็กซ์ พี แบบทบต้นทบดอกครับ